สวัสดีค่ะ ครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมรับน้ำที่บางระกำประเทศไทยค่ะ ล่าสุดนี้ทางสำนักงานทหารพิทักษ์ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชได้ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำและดูแลความปลอดภัยของทุกคน แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสทนช ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่ประตูระบายน้ำบ้านไม้โพทองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยได้ติดตามความก้าวหน้าของโครงการบริหารจัดการน้ำแบบจำลองทุ่งบางระกำ ซึ่งเป็นแผนบริหารจัดการน้ำสามปีของรัฐบาล เนื่องจากคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในเดือนกันยายนนี้ เป้าหมายคือการเตรียมความพร้อมให้หน่วยงานท้องถิ่น สามารถรับมือกับปัญหาน้ำท่วมจากพื้นที่ภาคเหนือได้ ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บางระกำกันบ้าง อย่างแรกเลย เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ทำให้มีพื้นที่ว่างเปล่าถึงแค่เก้าเซนติเมตรไร่เพื่อใช้เป็นพื้นที่รับน้ำ ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้สามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณหนึ่งจุดสามแปดแปดเมตร หรือประมาณ สามสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดสำหรับรับระดับน้ำแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอบางระกำขณะนี้สูงกว่าเจ็ดเมตร มีอัตราการไหลประมาณสี่สิบแปดลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมได้ ในขณะที่คลองยมเก่ามีอัตราการไหลอยู่ระหว่างแนวห้าสิบสองป้ายลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำต่ำกว่าปลิงสามสิบเซนติเมตร และยังคงทรงตัวแล้ว ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรกับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ การลงพื้นที่และมาตรการเชิงรุกของสเตท มีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น การใช้พื้นที่นาข้าวเป็นพื้นที่รับน้ำท่วมนี้เป็นการสร้างพื้นที่กันชน ทำให้น้ำมีที่ไปและลดความเสี่ยงที่จะล้นตลิ่ง แต่นี่ไม่ใช่แค่การบริหารจัดการน้ำเท่านั้น แต่เป็นการปกป้องชุมชนรักษาชีวิตความเป็นอยู่และสร้างความมั่นใจว่าประชาชนจะปลอดภัย แม้ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการวางแผนเชิงกลยุทธ์และความร่วมมือชุมชนที่สามารถสร้างความแตกต่างได้สำหรับทุกคนในพื้นที่บางระกำและบริเวณใกล้เคียง ขอให้ติดตามข่าวสาร เตรียมความพร้อมและที่สำคัญที่สุดคือดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ ถ้าชอบข้อมูลนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนอื่นๆที่อาจได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะครับ